สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อยู่ในงาน Defense and Security 2022 นี่นะครับที่เมืองทองธานี วันนี้เป็นวันที่ 29 นะครับเป็นวันแรกเป็นรอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันประเทศ แล้วก็อาจจะเป็นหน่วยงานรักษาความปลอดภัยนะก็จะมาที่วันนี้เลยนะครับวันแรก แต่ว่าในรอบประชาชนทั่วๆไปนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือ 30 31 กันยาสิงหาแล้วก็ 1 กันยานะครับ 3 วัน ที่เป็นรอบของภาคประชาชนทั่วๆไปนะครับ ก็สามารถที่มาร่วมรับชมงานได้นะครับ ในการมาเนี่ยเพื่อนสมาชิกก็ไปที่ Challenger 2 นะครับ มันก็จะมีบูธสำหรับให้ลงทะเบียนนะครับ หน้างานได้เลยนะเยี่ยมชมได้นะครับ ภาคประชาชนทั่วๆไปนะมาได้ เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเข้าไปชมในงานกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับมาตามเข้ามานะครับ ด้านในกัน Challenger 1นะครับเจอนะสมาชิกนะครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
อ่าชื่อเบสครับ
ชื่อเบสนะครับ คุณเบสนะก็มาร่วมงานนะครับ บอกว่าได้ดูในคลิปเหมือนกัน
ครับ
นะครับเทารัสเล็งตัวไหนไว้ไหมฮะดูไว้
ชอบตัวนี้มาก
ชอบตัวนี้ก็คือตัว TS9
ครับ
โอ้ผมยิงนี่โอเคมากเลยฮะ วันนั้นทดสอบกับน้องมิ้ง ลูกสาวคุณประเวกนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับก็บอก1911 ใช่ไหม
1911เป็นตัว.45ครับ แล้วก็เป็นพวกตระกูล 9 ก็จะเป็นพวกตระกูล
9 มม
G ของเทารัสครับ
ครับ
ทั้งมีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่
ครับผมโอเค
แล้วก็จะเป็นพวก 38 ก็จะเอาเป็นโมเดลตัว
38
5 นัดมา
อันนี้เรียกว่ายอดนิยมมาก
ใช่
นะยอดนิยมมากนะครับแล้วก็จะเป็น
ครับ จะเป็นตัว 357 ตัวนี้ option ที่เป็นตัว2
357 ถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกนะเดินเข้ามาในงานนะครับ ก็มาหาพี่หยกนะครับ คุณหยกได้นะครับได้
ได้ได้ครับ เดี๋ยวมาที่บูธได้เลย
มาหยิบจับนะทุกกระบอกเนี่ยได้เลยนะลองดูว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงก็ว่ากัน
ใช่ ใช่ ใช่
มานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับปืนแต่ละกระบอกนะ ตัวเทารัสนะครับ PT 1911ตัว full size นะครับนี่มีรางติดไฟฉายนะเลเซอร์นะครับ ตัวที่2นะครับมา PT 1911ตัว Commander นะครับ เหมาะมือมากๆ นี่ปึ๊บ Commander นะครับขยับมาอีกตัวหนึ่ง
โครงการของโครงการ
G3 นะครับ ตัวนี้
ทหารอากาศขายถูกกว่า
เยี่ยมเลยฮะ สุดยอดต่อไปนะครับ TS9 นี่นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่แนะนำไปบอกโอ้โหชอบมากนะฮะ
ลอง search ใน Google ก็ได้ครับปืน
สังเกตช่องคายปลอกนะครับ ปกติเนี่ยจะอยู่ด้านบน แต่ว่าอันนี้จะอยู่ด้านข้าง
59,000
นะเด้งออกมาด้านข้างนะครับ ตัว TS9 ทุกกระบอกปลอดภัยหมดนะครับ
แล้วใช่ไหมครับ ใช่
อีกตัวหนึ่งนะครับ
โครงการแล้วก็มาเอาได้
G2C เล็กๆเลย
ใช่ใช่ใช่
นะบางๆเลยนะครับ เทียบเท่าก็ ประมาณสักก๊อก26นะครับ โดยประมาณนะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ นี่ GTC นี่นะครับ สวยๆนะ สวยงามมากๆนะครับ ต่อมานะครับ ยอดนิยมเลยตัวนี้ เทารัส 85S เพิ่งจะรีวิวทดสอบไปนะครับ เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะ อันนี้นะครับ
ยังไงมันมีตัวล็อก
จุ 5 นัดนะขนาดจุด 38 จุ
แต่มันมีรุ่นดีกว่านี้ก็มีนะแต่เขาไม่เอาบริษัท
5 นัดนะครับ สวยมากๆ ปิดมิดเลยครับฝ่ามือ
ก็ดูในหนังสือ
นะเล็กมากนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
แพงไม่มีคนซื้อผมเข้าใจ
อีกกระบอกหนึ่งนะครับ กระบอกหนึ่ง
มาทำแท็กซี่อันเดียวกันนั่นแหละ
อันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือเรียกว่า Tracker นะ 692 นะครับ สามารถเปลี่ยนโม่ได้นะครับตรงนี้ ถอดโม่ได้นะครับ จุดเด่นก็คือเปลี่ยนโม่ สลับโม่ได้นะครับ ทั้ง 9 มม แล้วก็ 357 แมกนัมนะใส่ 38 ยิงก็ได้นะครับ ตัวนี้เยี่ยมเลย แล้วก็จะเป็นจุด22นะครับจุด22จุด22แล้วก็เป็น 44 แมกนัมนะครับกระบอกนู้นนะครับ ที่เห็นอยู่ 44 แมกนัม Raging Bull ครับผมตอนนี้อยู่ที่บูธของ
NTS ครับ
NTS นะ NTS ดังมากนะครับ ในเรื่องของปืนสวัสดิการข้าราชการนะครับ ผมก็มีอยู่หลายตัวเลยฮะซื้อไปหลายตัวเลยฮะเดี๋ยวคุณแพรว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็
โปรแกรมค่ะ
โปรแกรม
คุณโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวจะพาเป็นไกด์นะวันนี้นะครับนำเที่ยวชมนิดนึงว่าในบูธเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญเลยฮะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ นี่มาที่ส่วนแรกค่ะ
มาที่ปืนยาวก่อนเลยครับปืนยาวของเราตอนนี้ทำให้กับรัฐบาลไทย
ครับผม อืม
โดยอันนี้เราเพิ่งออกแบบยังไม่ได้ขายไปทางการ
ครับผม
อันนี้จะเป็นตัว 5.56 ของ NTS เราเลย
5.56 เลย
ครับ อันนี้ผลิตประกอบที่ไทย
อืม
จะมีแค่ส่วนเดียวที่เป็นตัวบาเรลที่เรานำเข้ามาครับ
อ๋อนอกนั้นก็คือประกอบในไทยหมดเลย
ครับ อันนี้เราเกิดจะขายรัฐบาล
โอ้เยี่ยมเลยฮะ 5.56
5.5 ครับ
ก็คือระบบก็คือจะเป็นทั้งกึ่งอัตโนมัติ แล้วก็มี full ไหมฮะ
ไม่มี full ครับ อันนี้ยังไม่มี full
ทั้งแถบนี้ก็คือ 5.56
5.56 หมดเลยครับ
อ๋อทำในไทย
ครับ
นอกจากตัวบาเรลอย่างเดียว
ใช่
เยี่ยมเลยครับต่อไป
ค่ะ
มา
มาในส่วนต่อไปค่ะ
ตรงนี้ครับ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นปืนลูกซองของทางเราเอง
ครับผม
โดยจะมีทั้งมันแบบปั๊มชัก
ครับอันนี้
ราคาถูกมาก
เชื่อไหมครับว่าผมอะคนเดียวสองกระบอก ผมซื้อไปแล้วฮะ จริงๆครับผมชอบฮะนี่ก็คือฟังก์ชันเนี่ยดีมาก
ซื้อไปทำอะไรสองกระบอกคะ อ๋อ
8.6 นิ้วถอดต่อลำกล้องได้ ถอดพานท้ายได้นะครับ เยอะนะครับรางติดนะตัว dot ได้นะครับ ติดฝาขาทรายไฟฉายเลเซอร์ได้ คือมันครอบคลุมมาก
คุ้มค่ะ
มากเลยฮะครอบคลุมมาก
บาทครับ
แล้วก็
ถูกมาก
ประชาชนถามหาเยอะมาก แต่ก็ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
นะครับเรียกว่ามีเท่าไหร่ก็
หมด
หมดนะว่าอย่างนั้นนะครับเจ้าตัวนี้เยี่ยมเลยครับผม
ครับ
ต่อไปนะครับ
มาค่ะถัดไปค่ะ
ต่อไป อันนี้เจอ
อันนี้คือ
เจอดารา
ดาราท่านหนึ่ง
ดังนะครับขออนุญาตนะครับ ท่านเรวัตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมติดตามคลิปท่าน
ได้นี่อะไรไลฟ์สดเลย
โอ้โห แฟนคลับเยอะมากเลยฮะ
ครับ
FC เยอะมากตัวสูงมากเลยท่านตัวสูงมากเลยฮะขออนุญาตถามส่วนสูงได้ไหมฮะสูงเท่าไหร่
ได้186
โอ้186ผมเตี้ยไปเลยฮะ
180
เยี่ยมชมงาน
กอล์ฟ
วันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อโอเค
กอล์ฟอย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณนะครับผมครับขออนุญาตครับ
ค่ะเดี๋ยวเราดูกันที่ส่วนต่อไปนะคะ
MP5 ครับของสวัสดิการกรมการปกครอง อันนี้ของเรานำเข้ามาขายครับ เป็นระบบซิงเกิลไม่ใช่ auto ครับ
MP5 อ่าฮะ
ครับ ปืนในฝันของทุกคน
คือมันสวยมันดูมันลงตัวมากเลยฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เล็กกระทัดรัดมากนะ พกพาเจ้าหน้าที่นี่แบบคล่องตัวเลยฮะ
ครับ
ถือว่าคล่องตัวมากนะ MP5
ในหนังเยอะ
ใช่
ครับ
เยี่ยมเลยฮะ ผมก็อยากได้ฮะ <laughs> ผมอยากได้โอเค ต่อไปนะครับ มีอะไรอีกอันนี้คือตัวก๊อก19 คอมมานโดถ่ายใกล้ๆได้นะครับนี่ ก๊อก19 คอมมานโดนะทำผิว เรียกว่าโอ้โหทองนะฮะไม่แน่ใจน่าจะเป็น PVD นะครับ และแกะลาย นะสวยมากนะครับ สวยมาก นี่ โอ้โห ก๊อก19 คอมมานโดนะครับ สุดยอดนะสวยจริงๆนะบอกว่าสวยมากนะครับ นี่แกะลายนะช่างวัดนะที่เป็นคนแกะนะครับ เรียกว่าโด่งดังระดับประเทศนะช่างวัดนะครับ แกะลายนะครับ ทั้งแถบเลย นี่สวยงามมาก นะครับ
กันเลยก็คือตัวก๊อกคอมมานโดเมื่อกี้นี้
ครับ
อันนี้คือตัวเดิมๆของมันเลยครับ
เดิมๆเลย
ใช่จะมีแค่เราที่เดียวที่มีก๊อกตัวนี้
ครับ
ผลิตขาย
พิเศษมากเลยฮะจริงๆ
ครับ
ไม่มีที่อื่นนะ มีเฉพาะประเทศไทยด้วย ถ้าเผื่อว่าเทียบรุ่นก็คือเป็น Gen 3 เนาะ
ใช่เป็น Gen 3 แต่เรา modify
มี modify ด้วย
เรา modify ตัวข้างในนิดหน่อยทำเหลี่ยมอะไรให้คล้ายๆกับ Gen 5 แต่จริงๆมันคือ Gen 3
อ๋อ
ครับในราคา
เยี่ยมเลย
ถูกมากตัวนี้
ค่าตัวไม่ถึง 3
ไม่ถึง 30,000
ไม่ถึง30,000
มีตังทอนครับ
โอ้โหขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เรียกว่าตอนนี้คือกระแสแรงมาก
ครับ
บอกเลยกระแสแรงจริง
ทุกคนอยากได้
อยากได้ผมก็อยากฮะ <laughs> อยากทุกตัวเลยฮะ
ครับ
ครับผม อันนี้ก็คือตัวเรียกว่าตัวเด็ดเลย
ตัวเด็ดเลย
นะไม้เด็ดเลยตอนนี้อยู่กับท่านเรวัตนะครับ ท่านก็แนะนำเห็นผมยิงลูกซองหักลำไทยประดิษฐ์แล้วแบบโอ้โห มือจะพังเอานะฮะ
มือยังบวมอยู่
ใช่ครับ ให้ท่านแนะนำนิดนึงครับว่ามีเทคนิคยังไงบ้าง
เทคนิคนะ ยังไงมันถีบง่ามมือคุณเนี่ย
เป็นแผลเลยฮะ
บวมอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ไม่เอาแบบคนโบราณ ถ้าคนโบราณเนี่ยเขาจะใช้ฟาดลงแล้วต้มเหนี่ยวไกไงซึ่งมันไม่แม่น
อ๋อต้องฟาดลงก่อน
ไม่ใช่เขาฟาดแล้วก็
แล้วก็เหนียวเลย
คนโบราณ
อ๋อครับ
ต้มเงี้ยแต่ถ้าเราจับเงี้ยมันจะถีบง่ามมือ
ครับ อืม
ให้มีหลังองค์หลังอ่อน
จริง
แต่ จะแนะนำเทคนิคให้
ครับ
สำหรับ ชาวบ้านที่อยู่บ้านนอก
บ้านนอกเหมือนผมด้วยผมก็ชอบฮะครับ
เอาลูกปืนเนี่ย
ครับ
แกะออกเอาเม็ดตะกั่วออกเอาหมอนออก เทดินปืนออก
อ๋อก็คือลดแรงจากดินปืนอ๋อ
ลดแรง คุณเอาออกครึ่งหนึ่งก็ได้แล้วลองยิงนุ่มเลย
เบาเลยใช่ไหมฮะ
หรือจะออกสักนิดนึงก็ได้
อ๋อ
แล้วเอาที่มันถูกมือเราอะที่มันถูกมือเราแล้วประกอบเข้าไป แล้วเอากาวทารองเท้าเนี่ยกาวยางซีลหัว
อ๋อ
แล้วก็ไว้ใช้สำหรับปืนพกสั้น
โอ้โหเยี่ยมเลยฮะนี่ฟังเลยแนวฟังเลยนะครับคนที่ใช้นะชาวบ้านที่มีปืนทะเบียนนำโจทย์2518หรือว่าทะเบียนนำโจทย์ปีไหนก็แล้วแต่นะครับใช้เทคนิคของท่านเรวัตได้เลยนะครับยอดเยี่ยมก็คือการลดแรงขับลงมานิดหนึ่งเอาดินปืนออก
ทำง่ายๆคือ เอาดินปืนออกมาแล้ว
ครับ
เอาออกไปสัก
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงหรือถ้าจะผู้หญิงยิง
ได้ไหมฮะน้องยิงได้ไหมฮะ
ได้
<laughs> ได้ด้วย
น้องก็ยิงได้เอาออกครึ่งหนึ่ง
โอ้ครับผม
แล้วยิงลูกซองพกถามว่าหนังคนเนี่ยหนากว่าหนังจิ้งจก
อืม
นิดเดียว
โอ้เข้าแน่เลยอย่างนั้นนะ
มันก็ป้องกันตัวได้
ครับผมโอ้
แล้วเราทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานใช้เนี่ยสำหรับคนไปเฝ้าไร่เฝ้านาเฝ้าสวนเนี่ย
อืม ครับ
ไม่กล้ายิงลูกซองพกเบอร์12อ่ะ
ไม่กล้าฮะมันน่ากลัวมากเลย
จะไปใช้ เบอร์โอไม่ได้ไม่ได้
แรงจริง
ลูกซองพกเบอร์12เนี่ยแรงเท่า454แคซูล
ถึงว่าเนี่ยฮะท่านผมยิงเนี่ยปึ้งเกือบเข้าหน้าเลยฮะ
หรือ เห็นหนูยิงในคลิปแล้ว
โอ้โห
เอาเถอะอาจารย์หว่องไม่กล้า ต้องบวมแน่
แน่นอนฮะเป็นผม
ไม่บวมก็แตก
สักประมาณ2-3 เดือนเอ้ยไม่ใช่2-3 อาทิตย์นะฮะกว่าจะเริ่มดีขึ้นฮะแรงจริงฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้
ครับ
ลดแรง
โอเค
กระสุนซื้อในไทยก็ได้กระสุนนอกก็ได้
ได้หมดอ๋อ
ตัดเทออกเอาดินปืนออก1 ใน 3หรือครึ่งหนึ่ง
อืม ครับผมก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับ
นะ แต่แนะนำไงสงสารมึงเข้าใจป่ะ
โอ้สงสารจริงๆครับผม <laughs> โอ้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยครับแนะนำก็ถือว่าคนที่ใช้นะอย่างที่บอกนะครับว่าใครใช้อยู่นะเอาตัวเนี้ยสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ให้
สวัสดี
save ทั้งตัวปืนแล้วก็ผู้ยิงได้ดีมากๆเลย
ใช่ ใช่
นะครับขอบพระคุณนะครับครับผม
เราป้องกันตัวได้ผมมีทะเบียนนำจดหมดอ่ะ
อ๋อ
เบอร์12
เดี๋ยวให้ท่านเรวัตโชว์นะครับเรื่องของการขึ้นลำมือเดียวเรียกว่าเป็นต้นตำรับเลยผมพยายามฝึกอยู่ทำยากมากบอกว่ายากจริงนะครับเดี๋ยวดูต้นตำรับนะครับหลักการคือ
คือ จับนี่นะถ้านิ้วก้อยท่านยังไม่มีกำลังเนี่ย มันจะทำให้ลื่น
ครับ
ไม่นั้นปืนถ้ามันมีอะไรแปะตรงนี้หน่อยอะ
จะต้องมีอะไรห้าม นะ อ๋อครับผม
แต่ถ้านิ้วก้อยเรามีกำลังแล้วเราจับอันนี้ จับอันนี้
อ๋อเดี๋ยวนะ
อันนี้อันนี้อันนี้
ครับ ก็บิด
ต้องให้สุดอย่างนี้นะ
ต้องให้สุดถึงจะได้
สุดแล้วโยน
เนียนตามากบอกเลยว่าเนียนเนียนมากนะ
ใช่ไหมฮะ เนี่ย
ครับ
สุดแล้วโยนธรรมดาไปดูโยนที่นอนมันหล่นก็ไม่เป็นไร
โอเค
มันหล่นก็ไม่เป็นไร
<laughs>
หล่นมันก็ในที่นอน
มีหล่นมีหนีบแน่นอนรับประกัน
ใช่ฮะ
รับประกันเลยครับถ้าเผื่อคน
ท่านหัดมือซ้ายก่อนถ้ามือขวาเนี่ย ถ้าไม่แข็งเนี่ยเดี๋ยวมันหนีบ
หนีบแน่นอน
อย่าไปปล่อยนะ
อ๋อ
ถ้าปล่อยปุ๊บหนีบปักเลย เนี่ยต้องค่อยๆถ้าปล่อยเดี๋ยวหนีบเลยเพราะนั้นท่านต้องโยน
ครับอืม ครับ
พยายามโยนขึ้น
อืม
ถ้ามือมีกำลังแล้วง่าย
ครับผม เยี่ยมเลยโอเคนะขอบพระคุณมากครับ
หนูลองทำเลยค่อย
เอามือซ้ายก่อนใช่ไหม
ๆมือซ้ายต้องมือซ้ายอย่าขวา
โอเค เนี่ยผมลองทำดูนะ
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
ฮึบ อื้อฮือได้แค่นี้ไง
ท้ายสุด เนี่ย นี่คือ มือหนูยังไม่มีกำลังเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีกำลัง หลุด
ดึงไปให้สุด ดึงได้แล้วเนี่ยนะ ได้แล้ว
ก็ต้องประมาณนี้
ไม่ฮะแล้วคุณปล่อยไปไม่ต้องโยนไม่ต้องโยน
แล้วปล่อย แต่ผมขออนุญาตจับก่อนแล้วกันปึ๊บแล้วปล่อย
ถ้านิ้วมีกำลังมันง่าย
ครับ เนียนมากเลยครับเนียนตามาก
นะแต่ที่ทำอย่างเงี้ย
สุดยอด
ไม่ใช่พิเรน
ครับ
เอาไว้กรณีที่ มือขวาเรา
อาจจะแบบบาดเจ็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
โดนยิง ฮะโดนยิงแล้วศูนย์เรา
ก็พัง
จะขึ้นกับเข็มขัดก็ไม่ได้
อ๋อ
ศูนย์หลังหลุดไปแล้ว
อืม
แต่ถ้าขึ้นกับเข็มขัดขึ้นกับขอบโต๊ะได้ก็ใช้อย่างนี้ไม่ต้องไปใช้อย่างนี้
ครับ
แต่ถ้ามันจนแต้มจนปัญญาจริงๆก็ค่อยจะมา
อืม แต่น่าฝึกนะครับน่าฝึกมีประโยชน์ครับคือ
ฝึกไว้ยามจำเป็น
แข็งแรงด้วยครับสุขภาพแข็งแรงของมือด้วยนะครับ สุดยอดครับมาเจอตัวจริงนี่บอกเลยว่าโอ้โฮที่สุดจริงๆนะท่านนี้
เหมือนเราบีบเขาไว้เหมือนเราบี
ครับผม
บซ้ายขวาบีบซ้ายขวา
ได้ครับนะถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับลองไปฝึกดูนะครับผมก็ตะกี้เลยโดนกับตัวเลยยากมาก <laughs> โอ้
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวหนีก็เก่งหนีแข็งแรงกันหนุ่ม
สุดจริง ได้ครับได้ครับ ครับขอบพระคุณนะครับท่านครับ
สวัสดีลูกสวัสดี
ขอบคุณมากครับผม